โปรแกรมสามารถบอกได้ไหมครับว่า พื้นที่การจัดเก็บของเรา พอไม่พอหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
คือในตัวโปรแกรมเนี่ยก็จะสามารถที่จะวัดในเรื่องของเราเรียก utilize เนาะในเรื่องของพื้นที่ได้นะครับ ว่าปัจจุบันนี้เรามีกี่ location นะครับ เช่นมีพัน location สองพัน location สามพัน location เราใช้ location ไปอยู่ที่เท่าไหร่ละ ก็จะวัดออกมาในรูปแบบของตัวเปอร์เซ็นต์ อันนี้โปรแกรมก็จะสามารถทำได้ มันทำให้เรารู้ได้นะครับว่าปัจจุบันนี้เรา utilize กี่เปอร์เซ็นต์ หรืออาจจะบางทีอาจจะเกิน ร้อยเปอร์เซ็นต์ก็ได้นะ เช่นเรามีพื้นที่ หนึ่งพัน location แต่เก็บจริงๆ อาจจะอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อย location ใช่ไหมครับ นั้นโปรแกรมก็จะคำนวณได้ มันทำให้เราเห็นว่าในแต่ละวันเลยนะครับ อันนี้คือเห็นในแต่ละวันเลยนะครับ แล้วเฉลี่ยในแต่ละเดือนนะครับ เราก็จะรู้ว่า พื้นที่ของเราเนี่ยเพียงพอหรือไม่เพียงพอนะครับ ทีนี้มันก็โยงไปอีกนะครับ ลึกกว่านั้นก็คือโปรแกรมสามารถวิเคราะห์ได้ว่าสินค้าของเราเนี่ยที่จัดเก็บเนี่ยนะครับ กลุ่ม A กลุ่ม B กลุ่ม C เนี่ยนะ กลุ่ม C เนี่ยนะครับ กองอยู่ระยะเวลาเฉลี่ยอยู่ที่เท่าไหร่ คิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ของปริมาณสินค้าอยู่ในคลังทั้งหมด ถ้าเราอยากจะมีพื้นที่จัดเก็บนะครับที่เพียงพอแน่นอนครับ หลักการง่ายๆก็คือก็ต้องเคลียร์ของที่ไม่ใช้งานออกไปใช่ไหม อันที่หนึ่ง อันที่สองคือก็ต้องควบคุมปริมาณสินค้าที่ที่เข้ามา ซึ่งทำได้ทั้งสองส่วน คือสามารถคำนวณในเรื่องของตัวปริมาณสินค้าที่เหมาะสมได้ว่าควรจะนำสินค้าเข้ามาเท่าไหร่ แล้วก็สามารถรู้ว่าสินค้าที่มีอยู่เนี่ยมันกองอยู่กี่กี่วัน เราจะเคลียร์ออกไปยังไง อันนี้ก็โปรแกรมก็ทำได้